อาเมน
อาเมน
ยอห์นบทที่หกครับ ข้อยี่สิบแปดอ่านข้อยี่สิบแปดก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม
พวกเขาจึงทูลพระองค์ว่า เราจะต้องทำอะไรบ้างถึงจะทำงานของพระเจ้าได้
มีคนถามพระเยซูว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างถึงทำงานของพระเจ้า พี่เอกว่าพระเยซูจะตอบว่าอะไร ประกาศข่าวประเสริฐ สร้างสาวก วางมือขับผีจริงไหมแชมป์ พระเยซูตอบว่าอะไรครับ
พระเยซูตรัสตอบเขาว่า งานของพระเจ้าคือการวางใจในผู้ที่พระองค์ทรงใช้มา
อีกรอบหนึ่งนะ มีคนถามพระเยซูว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างถึงจะทำงานของพระเจ้า
พระเยซูตรัสตอบเขาว่า งานของพระเจ้าคือการวางใจในผู้ที่พระองค์ทรงใช้มา
แปลว่างานของพระเจ้าคือเชื่อพระเยซูครับ พอเชื่อพระเยซูปุ๊บ คุณจึงรับพระคุณ พอคุณรับพระคุณปุ๊บคุณไม่ได้รับใช้พระเจ้านะครับพระคุณที่มันเต็มในชีวิตคุณน่ะ ผลักคุณไปรับใช้พระเจ้า ผมพูดลึกไปไหมเนี่ยคุณเข้าใจที่ผมกำลังพูดไหมเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ งานรับใช้มีคนถามพระเยซูว่า เราจะต้องทำอะไรบ้าง ถึงจะได้ทำงานของพระเจ้าได้ พระเยซูตอบว่างานของพระเจ้าคือการวางใจในพระองค์ผู้ทรงถูกใช้มา แปลว่างานของพระเจ้าสำหรับคนใหม่ไม่ต้องไปยัดเยียดให้เขารับใช้ นะครับ ผมเห็นบางโบสถ์เนี่ยเวลาคนเข้ามาเนี่ย ชอบดึงคนให้คนติดโบสถ์โดยการจัดงานแต่งงานให้เขา โอ้ยอยากได้ลูกแกะคนนี้จังเลยเดี๋ยวจัดงานแต่งงานให้ไม่สนนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยแต่งไปแล้วจะเป็นยังไง ไม่รู้ชีวิตได้ซ้ำว่าผู้หญิงเป็นยังไงไม่รู้ชีวิตได้ซ้ำว่าผู้ชายเป็นยังไงเน้นรวมหัวกันจัดแต่งงานแต่งงาน สำแดงความรักแบบ แบบควายๆอ่ะนะครับ แบบไปโชว์แต่งงานให้เขาว่าแต่งทำไมแต่งแล้วเลิกกันแต่งทำไมยังไม่รู้นิสัยใจคอกันเลยเขาตีกันมากี่ปีแล้ว ถ้าเขาอยู่โบสถ์ผมแล้วเขาจะ สมควรจะแต่งให้กันผมก็ต้องแต่งให้แล้วสิ ผมเลี้ยงเขามาผมก็ต้องแต่งให้เขาแล้วสิถ้าเขาผ่านกันผมก็ไม่ได้โง่อ่ะผมก็ต้องดูคนออกว่าจะแต่งหรือไม่แต่ง แต่พอเขาย้ายไปโบสถ์คุณคุณรีบแต่งให้เขาเลยเพราะคุณอยากได้เขา แต่งปุ๊บเลิกน่าอับอายมาก พระคุณพระคุณพระคุณ การทำให้คนติดโบสถ์แล้วมารับใช้พระเจ้าไม่ใช่ไปยัดเยียดงานรับใช้ ไม่ได้ไปยัดเยียดงานรับใช้พระเจ้าให้กับเขา สมมตินี่มึงเข้ามาเชื่อพระเจ้าอย่างเงี้ย ทำยังไงดีอยากให้น้องคนนี้มาโบสถ์ตลอดอ่ะมอบหมายงานแล้วกันอาทิตย์หน้านะต้องโบกธงนะ มีตารางแล้ว เราต้องรับใช้พระเจ้าด้วยกัน คุณมีตารางทำมีเดียแล้วคุณมีตารางเป็นล่ามแล้ว คุณมีตารางอย่างนั้นคุณมีตารางอย่างนี้คุณเอาเอางานรับใช้มาเป็นโซ่ตรวนผูกมัดคน No ที่ Bright Romance เรารอจนกว่าคุณจะทำสิ่งเดียวและเป็นงานเดียวได้ก่อน เชื่อวางใจในพระองค์ผู้ทรงถูกส่งมา ถ้าคุณเชื่อในสิ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงว่าเยซูทำอะไรให้คุณบ้างทำอะไรได้บ้างคุณเชื่อหมดใจว่าเยซูรักคุณเยซูเป็นพระเจ้าเยซูคือยาเวมาบังเกิดในร่างของมนุษย์ยาเวไถ่บาปยาเวรักษาโรคยาเวขับผีผ่านทางการสำแดงอย่างสมบูรณ์คือผ่านทางเยซู คุณเชื่อเยซูยังไงถ้าคุณเชื่อปุ๊บ เดี๋ยวคุณดิ้นอยากรับใช้เองผมไม่ต้องบังคับอะไรคุณ เพราะงานเดียวคือการเชื่อพระคริสต์ก่อนก่อนริวมาเป่าเขาสัตว์ เอ็งเป่าทำไมเอ็งไม่เชื่อพระคริสต์ ตอนนั้นยังนั่งด่าพระเยซูอยู่เลยนั่งทำหน้าตาเหมือนกับ หมาเหยียบน้ำลื่น ปลาบูชนเขื่อน นั่งเครียดอยู่ข้างหลังเลยแบบต้องมานั่งรอเมียนมัสการพระเจ้าอ่ะ ทุกวันนี้ดูดิน่ารักอยากรับใช้พระเจ้า มีจังหวัดไหนอยากไปด้วยอยากไปเป่าเขาสัตว์อยากไปรับใช้พระเจ้า ผมไม่ได้มอบงานรับใช้เพื่อบังคับให้ริวรักรักพระเจ้าแต่ริวรักพระเจ้าก่อนวางใจในพระเยซูก่อนแล้วริวไม่อยากอยู่เฉยๆเอง เรื่องนี้คือเรื่องเดียวกันกับการชำระนำสู่นำคนสู่การชำระให้เลิกบาป ไม่ได้เอากฎไปตีเขาแต่นำเขามาสู่การเชื่อวางใจในพระเยซูเพราะเรารับพระคุณทางความ
เชื่อ
เชื่อมากพระคุณ
มาก
มากเชื่อน้อยพระคุณ
น้อย
คำถามคือถ้าเรายังเป็นเหมือนเดิมเรารักพระเยซูมากแค่ไหน เราเชื่อพระเยซูมากแค่ไหน และถ้าเราเชื่อพระเยซูน้อยก็ต้องถามว่าแล้วอาจารย์ของท่านพูดเรื่องพระเยซูให้กับท่านมากแค่ไหน
อืม
เป็นไปไม่ได้ที่เวลาเราขับผีสั่งในนามเยซูผีไป และมันเป็นไปไม่ได้เช่นกันที่เราจะนั่งฟังเรื่องพระเยซูตั้งแต่เช้าจนเย็นตลอดวันตลอดคืนแล้วเราจะเป็นเหมือนเดิม
อืม